เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะฮะจะเราสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FCMobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวทางด้านของแจซินโยบราซิลนั่นเองนะฮะในโหมด Manager เนาะ rank ระดับตำนานนะฮะปีกขวาซ้ายลุยเปิดบอลแม่นนะครับผมจบสกอร์ได้ด้วยตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเน้นไปทางการจ่ายบอลหรือว่าการเปิดบอลซะส่วนมากนะครับผมนะแต่ว่าทางด้านของการจบสกอร์เนี่ยเมื่อมีโอกาสนะครับผมจบสกอร์ได้เสมอตัวนี้ถือว่า work มากๆเลยนะฮะในโหมด Manager ก่อนอื่นครับและฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะฮะ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด สามพันเจ็ดร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วน Star Pass เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทเหลือเพียง หกร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน พี ซี นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง พับ จี Free Fire Quanta อาร์ โอ วี นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FCMobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะวันนี้เรียกได้ว่าลงคลิปรัวๆเลยเอาใจคนดูนะครับผมเพราะว่าวันที่สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวต้องจัดอันดับตัวใหม่แล้วนะฮะแล้วก็ได้ข้อมูลมาแล้วด้วยหลายๆตัวนะครับผมเจอมาบ่อยมากๆเลยอ่ะก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของไฮไลท์ในวันนี้กันเลยแจซินโยเทนมาที่เลเวลสิบแปดนะครับผมเลเวลสิบแปดนี้ก็คือแบบว่าก็พอถูไถได้นะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้มันตึงจริงๆต้องเลเวลยี่สิบห้าอย่างที่บอกไปนะครับผมทีมยังไม่ครบเนี่ยเทรนสักเลเวลสิบเจ็ด สิบแปดก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะฮะตัวนี้ฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยนะครับผมการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วก็การส่งบอลเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเนาะทางด้านของการเลี้ยงบอลอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกตั้งรับห้าสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ทางด้านของสภาพร่างกายมาที่ แปดสิบเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับผม เท้าที่ถนัด สี่ห้า นะฮะ skill move ห้า ดาวตันเลยนะครับผมคุณสมบัติพิเศษมีรูเล็ตเหนือชั้นลูกโหม่งทรงพลัง แล้วก็ยิงสายก้อย ตัวนี้สามารถเล่นท้ายยากในโหมด Manager ได้ แล้วก็ทางด้านของการเตะมุมการเปิดมุมอะไรต่างๆ นานาเนี่ยสามารถที่จะไปโขกทำประตูได้ด้วย work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดนะครับผมสำหรับตัวนี้เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนักเตะที่สามารถใช้งานได้ครบ เก้าสิบ นาทีเลยเนี่ยก็สามารถจัดไปได้เลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของไฮไลท์กันเลยดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ แน่ ทางด้านของ rank เนี่ยก็อยู่เป็นตำนานสามเหมือนเดิมนะครับผมนะจะอยู่ทรงๆประมาณนี้แหละกองหลังของผมมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวผมอาจจะต้องเปลี่ยนลูซิโอออกนะฮะแล้วก็อาจจะ หาตัวใหม่มาแทนเนาะอาจจะเป็น น้ำมันนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นตัวอื่นราคาช่วงนี้ก็กำลังแรงๆอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวขอไปคิดก่อนว่าจะเอาตัวไหนมาดีนะฮะ อ่ะ รอบนี้นะครับผมเจอ rank ตำนานสองนะครับผมนะของเราอยู่ตำนานสามนะก็ถือว่าน้อยกว่าไปหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะครับผมใน rank มันก็อาจจะมีแบบเจอคนที่ตึงกว่าเลยโอ้ยเยดโดเจอเอ็มบัปเป้ครับผม เป้นินจาฮะแล้วก็เป็นโรนัลโดอาร์ไนนะครับผมมีโรนัลดินโญ่นะฮะแล้วก็มีกูตีเนาะมีทางด้านของโรดี้นะครับผมโอ้ซาวิกมีคาร์ลอสเม็ดแดงลูดิเกอร์อาคันยีนะครับผมฟิมปงด้วยแล้วก็กูตัวเม็ดแดงนะฮะ ของเราเนี่ยโรเบโตคาร์ลอสกับนาซาเม็ดเทานะครับผมนะที่เหลือก็เป็นเม็ดแดงหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมรอบนี้ถือว่าเจอตึงเอาเรื่อง ไปดูกันฮะฝั่งตรงข้ามเคลียร์แล้วครับผมเอ็มบัปเป้ มิลินนะโรดี้จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ฮะ จ่ายออกข้างให้กูตี เน็ตผมอาจจะหน่วงๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมอัพคลิปอยู่นะฮะ ผมอัพคลิปทางด้านของ ตัวละครอื่นๆไปด้วยนะครับผม ช่วงดึกๆเน็ตอาจจะหน่วงไปนิดนึงยังไงกราบขอประทานอภัยด้วยนะฮะอันนี้คืออยู่ต่างจังหวัดนะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้อยู่บ้านนะครับผมนะ อาจจะปิงๆหน่อยๆนะฮะยังไงกราบขอประทานอภัยด้วย โอ้โหโดนเสียบไปก่อนฮะคาร์ลอสแจยังได้อยู่เรียบร้อยเลยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ หลุดเดี่ยวมาเลยฮะโรเบโตคาร์ลอสทำอะไรครับเนี่ยคือมันกะจะจิ้มไปให้โกรับนั่นแหละนะฮะ แต่แต่คือกองหลังเขาวิ่งไม่ทันแจหลุดเลยครับผมตัดเข้าในยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โหถือว่าเป็น เขาเรียกว่า ส้มหล่นนะครับผมนะส้มหล่น แม่ ปิงอาจจะขึ้นนะครับผมแต่เกมไม่มีกระตุกแน่นอนไหลลื่นเหมือนเดิม ดูกันต่อฮะ จ่ายออกข้างไปโรดี้ กูตี กูตีเปิดเข้ามา โคกเกือบได้ฮะกูตีนี่เป็นตัวที่จ่ายบอลแม่นอยู่แล้วด้วยนะครับผมนะจ่ายบอลลูกยากๆนี่คือแบบโอ้โหจ่ายสวยจัดอะเพื่อนๆต้องไปดูรีวิวคลิปที่ผมรีวิวกูตีไว้นะโอ้โห จ่ายโคตรดีฮะ เมื่อกี้ลูดิเกอร์เกือบโหม่งได้นะครับผมหลุดกรอบไปนิดนึง นาซาจ่ายออกข้างไปให้วอลเกอร์ฮะวอลเกอร์จ่ายเข้าในมาแจซินโยจ่ายให้เพื่อนฮะ เดี๋ยวเขาทำชิ่งกระแจฮะ เบิ้ลไปที่ฮาร์เวิร์ด ฮาร์เวิร์ดจ่ายเข้าในมาอาร์ไนฮะทำชิ่งสองคนยังไงฮาร์เวิร์ด โอ้โห กูตัวเซฟครับผม super save เลยลูกนี้ โอ้มันแม่งบินปัดเลยคนดู เหนียวจัด โอ้สกัดออกมาฮะแจมงเข้าไปยังได้อยู่ฮะโอ้โห อาคันจีเขามาดักก่อนวะโรดี้จ่ายออกมาฮะ เอ็มบัปเป้จ่ายออกข้างไหม จ่ายออกข้างฮะ โรดี้ เรียบร้อยฮะเปเป้เราตัดได้ฮาเวิร์ดจ่ายมาที่แจแจหุบเข้าในเลยดูดิท่านผู้ชมจากอยู่ปีกนะตอนนี้คือแบบเป็นหน้าเป้าไปแล้วนะครับผม โอ้โห เอ็มบัปเป้จ่ายทะลุช่องมาฮะ กูตีจ่ายคืนหลังไปให้โรดี้ หาเพื่อนอยู่ โรเบโตคาร์ลอสโรนัลดินโญ่ฮะเปิดแน่เลยดอกนี้ แล้วดู โรเบโตคาร์ลอสมง นั่นไง เพื่อนๆจำได้ไหมที่ผมบอกว่าโรเบโตคาร์ลอสเนี่ย มันชอบไปยืนอยู่เสาแรก มันชอบไปยืนอยู่เสาแรกที่ผมชอบจัดอันดับ top สิบอะแล้วผมไม่ค่อยชอบอะเนี่ยเพื่อนๆดู กูตีแม่งสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าท่านผู้ชม โดนโขกปั๊บเรียบร้อยเลย คือมันไปประกบเสาแรกแหละคนดูแต่มันคือแบบ ตัวมันเตี้ยไงนึกออกปะไอ้ลูกลูกเลียดพื้นอ่ะมันโอเคเว้ยโรเบโตคาร์ลอสอ่ะแต่เนี่ยเวลาโดนเปิดโขกเนี่ย จบเลยนะแล้วยิ่งคันนาวาโลเอยนะครับผมบาเลซี่เอยอย่างเงี้ยตัวเตี้ยๆตัวเล็กๆเนี่ย ไม่ได้เลยนะผู้ชม เจอแผนเปิดโมงไปนี่จบเลย มาดูกันต่อมาดูกันต่อครับผมกวาลัดเมื่อกี้เกือบได้นะเจเรมี่ฟิมปงแม่ง speed แม่งจัดไง มาตัดไปได้ฮะ โรนัลดินโญ่ แล้วตัวเขาแม่ง train ยี่สิบห้า train ยี่สิบแปดทั้งนั้นเลยด้วยนะประเด็นอะของเรา train แค่สิบเจ็ดเองนะ ปาเป้ฮะ ทำชิงกันโอ้โหชิปครับผมลูกลูกนี้ยังไงเอ่ยโรดี้ ต้องยอมเขาละ ไม่ยอมไม่ได้อะดอกเนี้ยแม่งจ่ายสวยจัดคนดูชิปอะดูดิ ปั๊บโอ้โห ยอมเลยฮะลูกนี้ สวยจริงๆฮะจ่ายสวยจริง จ่ายสวยยิงสวยฮะ ยอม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  โอ้โห มาดูกันต่อครับผม ห้าสิบเก้านาทีแล้วตอนนี้เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาฮะยังได้อยู่ อานาย จ่ายพลาดครับผมมิลินตัดได้ อานายจ่ายออกข้างฮะโรนัลดินโญ่ ตัดเข้าในไปโรดี้เติมขึ้นมาแล้ว อานายยังได้อยู่ โอ้เสียพลาดไปนิดนึงครับผม ฝั่งเราตัดบอลได้เมื่อกี้นี่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไม่เสียบแบบนั้นนี่อาจจะเสียประตูนะท่านผู้ชมเกือบไปนะ เดี๋ยวเขาฮะ หาเพื่อนอยู่ครับผม โซคาเตส จ่ายเข้าในหรือเปล่า โอ้โหลูดิเกอร์ตัดได้ฮะอ่านเกมขาด จ่ายขึ้นหน้ามาฮะคูตี ทำชิงกับฟิล์มโปงสองคนนะตอนนี้
ตัดได้ฮะเปเป้ เปเป้จ่ายออกมาให้เดอะเขา เดอะเขาจ่ายขึ้นหน้าไปครับผมกวารัตเกเลีย ชิปเข้ามา ยิงโอ้โหเกือบไม่ได้ จ่ายดอกนี้มาอย่างสวยคนดูฝั่งเราจ่ายสวยเหมือนกันฮะสองประตูต่อสองครับผมจากลูกตีเสมอของโรนัลโดอาร์ไน โอ้โห ชิปมาลูกนี้ แบบเบาๆนะจ่ายนะ ซัดไปเลยฮะมุมแคบครับผม โอ้โหมุมเหลือนิดเดียวนะกูตัวบังดีแล้วนะครับผมนะแต่อาร์ไนแม่งยิงดีกว่า โอ้โหสองประตูต่อสองฮะสูสีเลยฮะดอกนี้ มาดูกันต่อครับผมเหลืออีกห้านาทีนะก่อนจบเกมเอ็มบัปเป้จ่ายเข้าในมาโรดี้ บิลินฮะจ่ายไปให้อาร์ไนอาร์ไนเลี้ยงจี้เลี้ยงเดียวฮะ เลี้ยงเดียว หมดเวลาแล้วแหละไม่น่าทันละเรียบร้อยครับผม สองประตูต่อสองครับผม โอ้โห แจยิงหนึ่งอาร์นายยิงหนึ่งนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเรตติ้งกันครับผมว่ารอบนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับอ่าสัญญาณเตือนที่ขึ้นตรงกลางหน้าจอเนาะเน็ตมัน ping เน็ตมันเหลืองนิดนึงนะฮะโอ้เรายิงสามนะฮะเป็นสองประตูฝั่งตรงข้ามยิงห้าเป็นสองประตูนะฮะฝั่งตรงข้ามคือมีโอกาสยิงกว่าแล้วก็การครองบอลเนี่ยก็คือโอ้โหฝั่งเราครองน้อยมากท่านผู้ชมฝั่งเราครองบอลแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าตีเสมอได้ถือว่าโอเคนะฮะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามครองบอลถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ความแม่นยำในการส่งฝั่งตรงข้ามมันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นะครับผมแจซินโยนะ เจ็ดจุดห้า ถือว่าโอเคแล้วก็โรนัลโด อาร์ ไน นะฮะ แปดจุดสาม นะครับผมนะ ยิงคนละหนึ่งลูกนะครับผม ถือว่าโอเคถือว่าโอเคเลย นี่ประมาณนี้ ใครจะซื้อไปใช้ลองซื้อไปใช้ดูนะสำหรับ ไอตัวแจซินโยนะครับผมเนี่ยฮะ กราฟก็ถือว่าเอาเรื่องคุณสมบัติพิเศษก็มีรูเล็ตนั่นแหละเนาะแล้วก็ skill เหนือชั้นนะครับผมสามารถเล่นท่ายากในโหมด manager ได้เนาะแล้วก็มีทางด้านของลูกโหม่งทรงพลังนะฮะแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผมนะ work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดเหมือนที่เห็นในเกมเมื่อกี้แหละนะฮะแล้วก็ทางด้านของอ่า skill move เนี่ยห้าดาวเนาะเล่นได้ทั้ง manager แล้วก็โหมด head to head ใครที่สนใจอยากจะซื้อไปใช้งานก็สามารถจัดไปได้เลยนะเท้าซ้ายเท้าขวายิงได้เหมือนกันนะปั่นได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะสำหรับตัวนี้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะถนัดเป็นเท้าขวาซะมากกว่านะฮะอ่ะฝากด้วยร้านเติมเกมของเรา Powerpay แล้วก็ Power Gacha นะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลด LD Player มาใช้งานกันด้วยนะสำหรับใครที่อยากอ่าเล่นโปรแกรมจำลองเนาะมือถือเกมมือถือนะฮะแล้วก็มาเล่นในคอมนะครับผมจัดไปได้เลยนะฮะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเช่นกันไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม